อิ่มท้อง อิ่มอก อิ่มใจ อิ่มไหนๆหรือจะสู้ อิ่มสุข
เออช่วงนี้รู้สึกกินเยอะมากเลย กินอะไรก็อ้วนไปหมด
เธอรู้ไหมว่าข้าวหอมมะลิที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้มีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากเลยนะ
จริงเหรอ แสดงว่านี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ฉันอ้วนด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วเธอได้เคยลองกินข้าวพันธุ์กข43หรือยัง ข้าวพันธุ์นี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักด้วยนะ เพราะว่ามีปริมาณน้ำตาลที่น้อย และทำให้เราอิ่มนานด้วยนะ
โอ้โห ฉันยังไม่เคยลองเลย เธอพูดมาขนาดนี้ฉันต้องไปหาลองแล้วแหละ
ฉันมีให้เธอลองด้วยนะ เป็นข้าวที่ฉันปลูกเอง และยังปลอดสารพิษอีกด้วย เพราะขั้นตอนทุกอย่างเราทำเองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการปรุงดินหรือการทำน้ำหมักสำหรับที่จะเพิ่มคุณภาพให้กับข้าวของเรา ฉันสามารถสอนเธอได้นะ เป็นวิธีง่ายๆทำตามได้ เธออยากลองไหมล่ะ
น่าสนใจมากเลย ฉันอยากเห็นแล้ว เธอพาไปดูเลยดีกว่า
งั้นเราไปดูกันเลยเถอะ
ข้อดีของข้าวพันธุ์กข43 เป็นแป้งข้าวสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่กว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ย การย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลก็จะช้ากว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ จึงทำให้อยู่ท้องได้ เพราะฉะนั้นข้าวพันธุ์กข43เนี่ยจึงเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าเป็นโรคเบาหวาน
ส่วนประกอบของการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ EM ก็คือเศษผักกับเศษผลไม้ 1 กิโลกรัม น้ำครึ่งกิโลกรัม แล้วก็กากน้ำตาล 250 กรัม แล้วก็โหลหมักค่ะ ค่ะ และนี่คือเศษผักและเศษผลไม้ 1 กิโลกรัมนะคะ จากนั้นเราจะใส่กากน้ำตาล 250 กรัมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำครึ่งกิโลกรัมค่ะ จากนั้นทำการปิดฝาแล้วหมักไว้ 1 สัปดาห์ค่ะ
One week later.
นี่นะคะคือน้ำหมักชีวภาพที่เราได้ค่ะ
แล้ววิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ โดยที่เราจะนำจุลินทรีย์ EM ที่หมักไว้แล้วครบ 1 อาทิตย์จำนวน 1 ลิตร มาผสมกับน้ำซาวข้าว 1 ลิตร กากน้ำตาล 500 มิลลิลิตร และน้ำเปล่า 2.5 ลิตร ผสมให้เข้ากันและหมักไว้ 1 อาทิตย์ค่ะ เห็นไหมคะวิธีการทำก็ไม่ได้ยากเลย
วิธีการปลูกข้าวของเราก็ไม่ได้ยากนะ เริ่มจากการมีดิน มีแกลบ มีปุ๋ยขี้วัว อยากรู้วิธีการทำกันแล้วใช่ไหม ไปดูกันเลย
เราจะใส่ดินไปประมาณนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะราดน้ำให้ชุ่ม
แล้วเราก็จะทำการหว่านข้าวที่แช่ไว้1คืนกับที่ไม่ได้แช่ไว้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวที่เราแช่น้ำไว้1คืนนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เราไม่ได้แช่น้ำไว้ค่ะ
ค่ะ หลังจากเราหว่านข้าวเสร็จนะคะ เราจะทำการเอาดินกลบหน้าข้าวที่เราหว่านลงไป เสร็จแล้วเราจะทำการราดน้ำให้ชุ่มค่ะ
หลังจากที่เราเพาะเมล็ดข้าวในกระบะจนมันงอกขึ้นมาและมีความสูงประมาณ1ฝ่ามือ เราจะทำการย้ายต้นกล้ามาไว้ในขวดที่ทำการตัดครึ่งทั้งหมด 6 ขวด โดยจะแบ่งเป็นส่วนที่รดด้วยน้ำเปล่าและส่วนที่รดด้วยน้ำหมักอย่างละ 3 ขวด
แล้วผลลัพธ์ของต้นข้าวเป็นยังไงล่ะ มันแตกต่างจากแบบธรรมดาไหม
แตกต่างสิ เธอไปดูผลลัพธ์จากการใช้น้ำหมักของเรากันเลยดีกว่า ในสัปดาห์ที่ 1 จะเป็นสัปดาห์แรกที่เราทำการย้ายต้นข้าวขนาด 1 ฝ่ามือลงไปในกระถางขนาดเล็ก จากนั้นจะทำการรดน้ำต้นข้าวด้วยน้ำเปล่าและน้ำหมัก ต้นข้าวทั้งหมดจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซน สัปดาห์ที่ 2 เป็นสัปดาห์หลังจากการย้ายต้นข้าวขนาด 1 ฝ่ามือลงในกระถางขนาดเล็ก จะเห็นได้ว่าต้นข้าวที่รดด้วยน้ำหมักนั้นสูงขึ้นกว่าที่รดด้วยน้ำเปล่าอย่างเห็นได้ชัด โดยต้นข้าวที่รดด้วยน้ำหมักความสูงจะอยู่ที่ 16-17 เซน แต่ต้นข้าวที่รดด้วยน้ำเปล่านั้นสูงเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ 13-14 เซน ในสัปดาห์ที่ 3 ต้นข้าวที่รดด้วยน้ำธรรมดาได้มีความสูงเพิ่มขึ้นมาจากสัปดาห์ที่ 2 และมีความสูงใกล้เคียงกับต้นข้าวที่รดด้วยน้ำหมัก โดยต้นข้าวที่รดด้วยน้ำหมักความสูงอยู่ที่ 16-17 เซนเท่าเดิม แต่ต้นข้าวที่รดด้วยน้ำเปล่านั้นสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมจนมีความสูงเทียบเท่ากับความสูงของต้นข้าวที่รดด้วยน้ำหมัก ในสัปดาห์ที่ 4 ต้นข้าวที่รดด้วยน้ำธรรมดาสูงขึ้นกว่าเดิมจริง แต่มีความสูงที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ แตกต่างจากต้นข้าวที่รดด้วยน้ำหมักมีความสูงขึ้นอย่างสม่ำเสมอเท่ากันเกือบทุกต้น และลำต้นสูงกว่าการรดน้ำแบบธรรมดาอย่างเห็นได้ชัด โดยต้นข้าวที่รดด้วยน้ำหมักมีความสูงอยู่ที่ 17-18 เซน แต่ต้นข้าวที่รดด้วยน้ำธรรมดาสูงขึ้นอยู่ที่ 16-17 เซน
เราได้ทำการทดลองเพิ่มเติม โดยการนำต้นข้าวไปไว้ในดินที่ชุ่มน้ำและดินที่ไม่ชุ่มน้ำ แต่จะใช้น้ำหมักของเราเนี่ยรดต้นข้าวนะพบว่าต้นข้าวในดินที่ชุ่มน้ำนั้นสูงขึ้นมาก จึงแสดงให้เห็นว่าข้าวพันธุ์นี้เนี่ยต้องอยู่ในดินที่ชุ่มน้ำจึงจะปลูกได้ดีกว่า
โห ฉันว่าวิธีการทำของเธอนั้นไม่ได้ยากเลย แล้วน้ำหมักของเธอยังให้ประสิทธิภาพที่ดีกับข้าวอีกด้วย
เห็นไหมล่ะวิธีการทำมันง่ายมาก เธอสามารถทำตามเองได้ที่บ้านเลย แล้วก็พวกวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบต่างๆ เธอสามารถหาได้ง่ายอีกด้วย ถ้าเธอได้ลองทำตามแล้วอย่าลืมเอาส่งมาให้ฉันดูด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวฉันจะไปลองทำตามนะ แต่วันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วล่ะ บ๊ายบาย